ครับคุณผู้ชมครับที่บูธโตโยต้านับว่าเป็นการเปิดพื้นที่เพื่อต้อนรับ Toyota Hilux Champ กระบะขวัญใจ SME ซึ่งเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเปิดราคาไปเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ราคาเริ่มต้นที่ 499,000 บาท ไปจนถึงตัว 577,000 บาท ส่วนความน่าสนใจเป็นอย่างไรต้องมาดูครับข้อเสนอพิเศษจากตัวแทนขายของ Toyota น่าจะให้ข้อมูลคุณผู้ชมได้ นอกจากนั้นยังมีหลากหลายรุ่นของบอดี้รถยนต์ Toyota ให้เลือกชมในงาน Motor Expo ครั้งที่ 40 ครั้งนี้ครับที่เมืองทองธานียังไงแวะมาดูชมกันครับคุณผู้ชมครับที่บูธโตโยต้า
พระเอกของเราวันนี้เลยก็คือนี่นะครับ น้องใหม่กระบะ Hilux Champ นะครับ ก็เป็นรถยนต์กระบะน้องใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นท้ายเรียบเปิดได้ 3 ทางนะครับ เป็นรถที่ออกแบบแล้วก็ค้นคว้าหาข้อมูลโดยวิศวกรคนไทยนะครับ ตอบโจทย์ตลาดไทย เป็นรถที่สามารถจะดัดแปลงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตู้ขนของตู้เย็น motorhome camper car มันก็จะทำได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ โดยเรามีพันธมิตรทางธุรกิจอีกหลายเจ้าทั่วไทยนะครับ ในการที่จะให้บริการรถคันนี้นะครับ สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครับ
แล้วเรามีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้จริงๆ เรามีรถนอกเหนือจากแชมป์นะเราก็มีรถอื่นใน hybrid line-up เราเอามาโชว์กันเรียกว่าเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของ Toyota นะครับ ก็คิดว่าเป็นช่วงที่ฤดูซื้อรถ Toyota ที่ดีที่สุดแห่งปีนะครับ ก็ Toyota โปรใหญ่ใจสั่นเวอร์นะครับ ก็รายละเอียดก็ดูในเว็บไซต์ในรายละเอียดได้ครับ ก็เรียกว่าเป็น ฤดูที่อยากให้มาที่โชว์รูมนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับที่บูธโตโยต้ามีคันไหนถูกใจคุณผู้ชมบ้างไหมครับได้ใบจองมากันบ้างหรือเปล่าแล้วยังไงก็รีบจองนะครับเพราะว่าคิวอาจจะนานหน่อยรอรถกันผลิตกันไม่ทันเลยสำหรับบูธโตโยต้าเป็นรถยนต์ค่ายหนึ่งยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นที่ยอมรับแล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีของผู้ใช้รถประเทศไทยโอเคสำหรับบูธอื่นๆใน Motor Expo ครั้งนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปชมกันครับคุณผู้ชมครับมีให้ชมทั้งวันครับวันนี้